น้องยูมิโกะลงมานะแล้วจะหนาว เอาไทฟูเอ็นแล้วอ่าเอาช้าๆไม่ต้องรีบยกไว้เอาน้องนิดเอออ่าเสร็จเสร็จเสร็จ เก้าต่อสิบห้า โค้ชเปลี่ยนตัว หมายเลขแทนหมายเลขอะไรเอ่ย แทนหมายเลขเก้าหมายเลขห้าเข้าหมายเลขเก้าออก หมายเลขห้าน้องน้องหมูนะครับชื่อจริงกิติยานะครับ ลงมาถึงเสิร์ฟเลยนะครับ โอ้โหแรงยังดีอยู่ใช้ได้อ้าวฟูจิตั้งไว้ก้อย หยอด เอา กลับมากลับมาเร็วๆกรรมการไม่เห็นไอ้โอ้โห ตั้งไว้คนเดียวคนเดียวคนเดียว โอ้ เขาสามัคคีทีมมันดีนะของไทฟูเนี่ยแบ่งกันเล่นรอบสนามเลยนะครับสนามนี่เขาใช้เต็มพื้นที่เลย
นี่นะโอเชียนสี่ ทีมไทยแพ้ศูนย์สาม
ครับโอ้โห
อะไรเอฟเอส
ลูกนี้ โอ้
ไอ้อะไรวะเออเทล
เสร็จแล้วลง เออสิบเจ็ดเก้า
เอเทลชนะสามสองเอ็นเอชเค มีป่ะมีไม่มีเหรอ
โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้นะครับน้องปุย
สามสองเลขทีมหนึ่งใครนั่งเดี๋ยว
หมายเลขสี่นิดรับมา ปุยรับไว้ เซตตั้งหมายเลขแปดก้อยโอ้โห ตบลูกนี้ออกไปนะครับ
เออไทยอินเตอร์ ไทยอินเตอร์เจอกับแบบเทลใช่ไหม
สิบ สิบเจ็ด
ก็นี่แหละไทยอินเตอร์แพ้แพ้ดิอ๋อสามสอง
โอ้โห ลูกนี้เอ้า ไทฟูตั้งไว้ ตบข้ามมา ยกไว้กระแต อ่าตีเคาะข้ามไปก่อน อ่าข้ามมา อีกครั้งหนึ่งเอา โอ้โห โอ้โห ตกลงนี่จะวิ่งเข้าหาบอลหรือวิ่งออกจากบอลก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ ลูกลงตรงนะครับจุดเกรงใจกันนะครับสิบแปดสิบ โอ้เสิร์ฟออกนะครับลูกนี้ น้องกอยนะครับเสิร์ฟแรงดีไปนิดนึงออกไปลูกนี้ ฮัลโหล แต่ว่าไงยอดลูกนี้นะครับ สิบ เก้าสิบเอ็ด หมายเลขสิบสามนะครับน้องแมวนะครับ ไม่รู้ว่านี่นะครับ ชื่อคุ้นๆนะครับน้องแมวนะครับ หมายเลขแปด ออกหกแหมหมายเลขหกนะครับตบออกไปนะครับน้องทิพย์ แมวเซิร์ฟ
ของครูน่าดูเลย ใส่ก็ได้ไม่ใส่
โค้ชเปลี่ยนตัวนะครับหมายเลขสิบสองเข้านะครับ หมายเลขสามนะครับออกน้อง ปุ้มเข้าไปนะครับสศิธร ลิ้มเจริญนะครับอ๋อไม่ใช่นะครับ ลงไปเสิร์ฟนะครับได้แต้มนะครับไล่มาเป็นสิบสามต่อยี่สิบเอ็ดสนุกเขาแหละกองเชียร์นะครับ ไทยฟู เออลูกนี้ นะครับเสิร์ฟใบข้าม ยี่สิบสองต่อสิบสาม
ปังแล้วทีนี้น่ะ
อ่านะครับน้องกระแตนะครับจารุณีนะครับ น้องจารุณีเสิร์ฟที่เล่นที่กระแตนะครับ
สวยสวย
ปุ๋ยโอ้โห งัดข้ามา ไทฟู เออเฮ้ยยังตีได้นะครับเอ้า ปุ๋ยโอ้โหลูกอ้าวมีเท้าเหมือนกันนะครับโอ้ไวครับหมายเลขสิบสองนี่ไวนะครับเท้าไวเหมือนกันครับน้องสัสิธรนะครับ แต่มันไม่เข้ามาในสนามนะ อย่าพลาดจะเตะโน่นอ่ะโดนข้างบนก็ล้มลงมาไม่ทันเลยนะ ยี่สิบสามต่อสิบสาม บุกี้ ทางไว้ปุ๋ยปุ๋ยตีเหนียว อีกครั้งหนึ่งได้ไม่ได้อีกครั้งหนึ่งได้ไม่ได้ยอด อ่ายังได้อยู่งง ยังงงยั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 งไม่จบครับยังไม่จบยังไม่จบเอาเอาเอา เอาแล้ว เอาอีกครั้งหนึ่งปุ๋ยเออ ออกเรื่องนี้โอ้นะครับ ตัวเซตให้ต่ำไปนิดนึงนะครับ ต้องยกให้สูงนิดนึงนะครับ ไล่มาเป็นสิบสี่ ต่อยี่สิบสาม เอา ยกข้ามมา ไทฟูยกเอาเออ เอาปุ๋ยเอาบ้างเออเอาดี อ่าวันนี้ตี ตีใต้ลูกลูกนี้อ่านะครับสิบห้ายี่สิบสามเสิร์ฟมาดีเอาอีกครั้งหนึ่งยอดเสิร์ฟมา เอาแล้วหมายเลขแปดนะครับหมดแรงแล้วนะครับหมายเลขสี่น้องสู้นะครับ สิบหกต่อยี่สิบสาม หมายเลขหกเสิร์ฟนะครับน้องจิ๊บ เออข้ามมาเป็นโอกาสของไทฟู เออ เอา เอา เอาอีกทีเอาอีกทีน้องนิดนิดเอาเออ มันไม่รอ โอ้ยนะครับแต่กองเชียร์นี่นะครับของไทยฟูนี่สนุกสนานครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ อ่านะครับ match point ครั้งที่หนึ่งนะครับ ครับ เอา นิดอีกครั้งหนึ่งไม่เอาแล้วน้องนิดไม่เอาแล้วเอาไปก่อนนะครับข้ามไปก่อน เอาสวยเบา อ่า อ่านะครับในเซตแรกนะครับยี่สิบห้าต่อสิบหกนะครับว่าที่แชมป์นะครับนำอยู่นะครับหนึ่งเซต ก็วันนี้นะครับทางคุณสัมพันธ์นะครับ ไม่รู้ว่าอัดฉีดนักกีฬาฟูจิเท่าไหร่นะครับ นะครับ โดยเว็บของเรานะครับ อ๋อคุณวินัยเออลืมไปนะครับคุณวินัยนะครับมือมือเว็บ สักพักเดียวเดี๋ยวผมว่าพี่แกวัดไปแล้ว
ใจร้าวระบม